สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน กับน้องแทนและเรื่องป่วงๆของน้องแทนตอนที่8นะคะวันนี้น้องแทนจะพาพวกท่านพวกเพื่อนๆมาชมสภาพแวดล้อมสิ่งสถานที่ต่างๆในแถวๆร้านของน้องแทนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวตามกันมาเลย หากุญแจไม่เจอ กุญแจหาย เจอแล้วค่ะกุญแจ และสถานที่แถวนี้เขาเรียกว่า Ballard นะคะเป็น ไม่ใช่เมืองเพราะว่ายังขึ้นอยู่กับเมืองซีแอตเทิลอยู่แต่ว่าเป็นสถานที่เล็กๆในกลุ่มหมู่บ้านหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนเป็นอำเภอเรียกว่า Ballard อันนี้ก็คือ Ballard Avenue นะคะ ถนนสายนี้จะเป็นถนนที่มีพวก shop มี shop ต่างๆแล้วก็จะมีร้านอาหารมากมาย ทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นร้านอาหาร และแถวนี้กำลังเป็นช่วงที่แบบว่าบูมมากพวกร้านอาหารและบาร์จะมาเปิดกันเยอะแยะแล้วก็จะพวกตอน weekend จะมี คนออกมากินข้าวกันเยอะมาก และนั่นก็คือ หอระฆังค่ะหอระฆังที่บาลาด และในเมือง บาลาดนี้เขา สมัยก่อนเป็นพวกสแกนดิเนเวียนมาตก เขาเรียกอะไรนะ ปกปัก รากฐานอยู่แถวนี้ค่ะก็คือเป็นเมืองของพวก ชาวประมง ใช่แล้วเพราะแถวนี้เมืองบาลาดอยู่ติดกับชายทะเล นี่ก็จะเป็นร้านขายของ แต่ตอนนี้อากาศดีมากเพราะว่ากำลังเข้าหน้า ฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้ก็กำลังจะออกดอกกันดอกไม้ก็ออกดอกกันแดดออกวันนี้อากาศดีไม่ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ต อันนี้ก็คือ park เล็กๆแถวบาลาดนะคะเป็น park ที่แบบว่าให้คนมานั่งเล่นนั่งดูกันอะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็คือต้นซากุระที่ออกดอกแล้ว ต้นซากุระค่ะ แล้วก็มี ดอก daffodil ออกมาดอกหนึ่ง <laughs> โผล่มาเขาดอกหนึ่งอันนั้นต้นทิวลิปเล็กๆนะคะเห็นไหมคะหน่อนะคะต้นทิวลิปกำลังงอกออกมาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงมีดอก เนี่ยค่ะแถวนี้คือ นี่คือเขาเรียกว่า อะไรนะเดี๋ยวอ่านก่อน นี่คือป้ายที่จะบอกว่าสถานที่นี้มี history เป็นยังไงบ้าง นี่คือแผนที่ของBallard นะคะ แถวนี้เขาเรียกอะไรนะก็เธอก็ไม่รู้เรื่อง อ๋อเขาเรียกว่าVirgin Place ค่ะ ค่ะก็คือแถวนี้เป็นเมืองของพวกสแกนดิเนเวียนที่มาตกหลักปักฐานกันอยู่แถวนี้ ค่ะนี่กำลังจะเดินเข้าร้านนะคะ อากาศดีมาก โอเคค่ะถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านแล้วเราไปต่อกันกับตอนพิเศษ เล็กๆอีกสักตอนนะคะ